Hi hi สวัสดีครับ ดีครับดีครับ ดีครับ สวัสดีครับ <coughs> ใช่แล้วผมทำผมเป็นสีดำนะครับ จริงไม่ได้แบบตั้งใจให้มันดำขนาดนี้นะแต่เมื่อวาน ผมไปซื้อกล่องหนึ่ง <coughs> มันเขียนว่า ดำธรรมชาติ ดำธรรมชาติ อีกนิดนึงก็จะเป็นสีฟ้าแล้วนะดำจนฟ้าผมว่า Hi Xin chào Xin chào Xin chào Yes sir. To no, tomorrow we're gonna meet each other, guys. I mean, like Vietnam fans, because tomorrow we have fan meeting in Vietnam. Yeah, I'm so excited for it. ทันไลฟ์จุงทันทีสวัสดีครับผมยินดีด้วยนะครับผม วันนี้คุณได้ทันไลฟ์ของจุงนะครับ ใช่ใช่ นี่นานแค่ไหนแล้วที่ผมไม่ได้มาไลฟ์สดนะ ได้มาคุยกับทุกคน จริงๆนะมันนานมากๆ เพราะว่าเหมือนแทบจะได้ไม่มีโอกาสได้มาคุย เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับทุกคนนะ จนวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาบอกทุกคนว่า รักนะ เอ้ย ไม่ใช่ เอ่มหมายถึงวันนี้ก็จะแบบมาคุยว่า อ๋อพรุ่งนี้เดี๋ยวไปแบบไปหาแฟนคลับเวียดนามนะครับ ใช่ Hi from Philippines. Hi. Mahal kita Mahal kita. I know, I know. Yes. ไม่ได้อยู่กับน้องดังหรอคะ อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ใช่ ดังอยู่บ้านนะครับ ผมอยู่คอนโดนะ พวกเรามีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ใช่ พี่ดังอยู่ไหน พี่ดังอยู่ไหน ตอบยาก ตอบยากมาก พี่ดังอยู่ไหน อยู่ในใจ เอ๊ะ หยอกเล่น ดังอยู่บ้านสิครับ ไม่ก็ไปเล่นฟิตเนส ผมไม่รู้หรอกว่าดังอยู่ไหนอะ <coughs> สบายดีกันไหมครับ วันนี้วันอะไร ไม่รู้ วันนี้วันอะไรไม่รู้ คือ วันนี้เป็นถือว่าก็เป็นเหมือนเป็นวันพักก่อนบินนะครับผมพรุ่งนี้ได้จะบินแล้ว ไหนๆว่าจะบอกพูดถึงเรื่องบิน <coughs> โอเค เนี่ยพูดถึงเรื่องบินแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ถ้าใครอยากมาส่งพวกผมนะครับ จุงกับดังที่สนามบินก็ สามารถมาส่งได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเช้ามากๆ แต่ถ้าใคร มีใจ ถ้าใครมีใจมาส่งได้นะครับ มาส่งที่สนามบินได้ พวกผมจะยินดีมากๆ ดีใจมากๆที่มาส่งนะครับ ใช่ใช่ วันนี้วันหยุดใช่ไหม <coughs> ผมก็หยุดเหมือนกันนะครับ จริงเพิ่งไปกินข้าวมาที่ห้างนะ แล้วก็กลับมาห้อง แต่ผมว่าผมสีนี้เนี่ย มันดำ ผมว่าแบบผมมันดำไปนะ <coughs> พี่โตสวัสดีครับ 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 你好啊，你们大家新年快乐，right？不是新年吧？啊，对，新年新年新年快乐。是因为我去掌上对吗？掌上 shopping mall，我去掌上，我看到每个人都要穿红色的衣服，所以啊， <clears throat> 我喜欢，真的喜欢红包，红包是中文吗？ <coughs> 嗯嗯 Hi Myanmar fans. Hi Myanmar fans. Myanmar. อ่า 六六六。 <laughs> 这个是那叫我的头发是黑色吗？黑色是 black 吗？ <coughs> 适合了吗？适合吗？好看吗？我觉得这个太黑了，太黑，黑对吗？黑了黑，黑还是黑？黑色，黑色，哪一个啊？没关系，你们明白我。 <coughs> 嗯啊，我希望有一天我们有，我真的想真的很想中国啊，真的。我刚刚说跟我的朋友啊，这夏有福他也很想中国，然后他们真的很想上海。如果还有机会，我想去上海再一遍，真的是很好的 memories。
สวัสดีครับ ฉันเป็นคนไทยครับ อ๋อ ก็แฟนมีตที่ประเทศไทยใช่ไหมครับ อ๋อ แฟนมีตที่ประเทศไทย เดี๋ยวแฟนคลับประเทศไทยนะครับผม ก็ ต้องอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ I love Thailand นะครับ I love Thailand <coughs> Can you sing for me? Oh. Can I? อ๋อ แล้วก็วันนี้วันเด็กใช่ไหมครับ ก็สุขสันต์วันเด็กทุกคนนะครับ ตอนนี้ไทม์ไลน์มีแต่คนแบบ สุขสันต์วันเด็ก มีแต่คนแชร์รูปเด็กเต็มไปหมดเลย ผมเพิ่งแบบสังเกตเห็นว่าตัวเองตอนเด็กอะตาโตมากเลยนะ แต่ตอนนี้แบบ ตอนนี้ก็ตาโต แต่แบบอาจจะไม่ได้เท่าตอนเด็กที่แบบหน้าเล็กๆ แล้วตามันแบบ ตามัน โตอะเพราะว่าตอนเด็กๆหน้าก็ไม่ได้ใหญ่เท่านี้ใช่ไหมแต่ตามันไม่ได้แบบ ตามันไม่ใหญ่ขึ้นเลย มันก็เลยแบบ อาจจะดูเล็กลงอะ ทำอะไรวะเพื่อน นั่งเพื่อน นั่งคุยกับทุกคน สุขสันต์วันเด็กนะครับ สวัสดีครับพี่แฟรงค์โอ้ย นี่นะครับพี่แฟรงค์เป็น สมาชิกวงไหม กำลังใกล้จะเดบิวต์แล้วนะครับ วง DY นะตรง DY นะจาก 4NOLOGUE โปรโมทให้เพื่อนหน่อยโปรโมทให้เพื่อนหน่อย นี่ทุกคนแบบมากความสามารถมากเลยนะ อ่ะ พูดถึงร้องเนี่ย โอ้โห สุดๆ โอ้โห ทุกคนร้องดี เรื่องตื่นเต้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพี่แฟรงค์แบบอันดับหนึ่งนะพี่แฟรงค์สุดๆละ โอ้แล้วก็แรปนะ โอ้โห พี่ต้ากับพี่สมุยนะ โอ้โห สุดๆ ฝากด้วยครับ วงเพื่อนผมเองครับ เออ DY นะ DY DY เดี๋ยวเขาว่าเดบิวต์แล้วครับทุกคน DY ถูกปะ ถูกใช่ปะ จุงโปะฮะ ไม่โปรโมทอยู่ ไม่รู้พวกเขาจะเดย์ตอนไหนนะ ไม่รู้จะเดย์ตอนไหนแต่โปรโมทไว้ก่อนนะ ใกล้ๆนี่แหละผมว่า อยากกินอะไร <laughs> เลี้ยงได้ เลี้ยงได้ หืม我不胖我胖吗不胖我不胖 หืม จุงอยู่ในเรือพงที่ป๊อปผมไม่ได้อยู่ในสักวงเลยนะครับ ผมเป็นนักแสดง GMMTV นะครับ ครับ GMMTV ครับ สังกัด GMMTV ครับผม แค่แบบอาจจะคนรู้จักใน แบบในกลุ่มเพื่อนอาจจะก็มีบ้าง มีบ้าง ก็ไม่ได้รู้จักคนเยอะขนาดนั้น ไม่รู้จักคนเยอะขนาดนั้นจริงๆนะ แค่แบบ นั่นแหละ <laughs> แค่แบบ มันกลุ่มเพื่อนมันกว้างๆ <coughs> แบบทุกคนก็รู้จักกันอะไรเงี้ยก็แบบก็รู้จักกันรู้จักกันอะไรเงี้ย ป๊าป๊ามาม่าเกาะแกะเกาะแคะอะไรครับพี่นินจาเป็นไร พี่นินจาไง คุณดูเหนื่อยมากเอาแป๊บนึงนะผมขอนี่หน่อยเปิดเพลงแล้วกัน มันดูเงียบๆเหงาๆไงไม่รู้ หรือว่าเปิดเพลงปุ๊บ <coughs> ดูเหงากว่าเดิมไหม จองตัวไป fine dining แล้วนะครับ no เทอ้าวโอเคไม่ no ไม่เท เทเพื่อนมาหลายรอบแล้วนะครับบอกว่าจะไปก็ไม่ได้ไปสักทีนะทำงานไม่ได้แบบไม่ได้เทเพื่อนนะขนาดนั้นนะไม่ได้อยากมีเจตนาเทเพื่อนเลยนะแต่แบบมันแบบไม่ว่างอ่ะมันแบบ ก็คือเทนั่นแหละแต่แบบก็ แต่ก็ไม่ ผมเท ไม่เป็นไรเทแล้วกัน เท <coughs> ร้องเพลงหน่อย ไหน Force and full force is try to ruin all of pains. Nobody can. There's not much the world can do to keep me away from you. I am committed to make sure this dream we have come true. Gravity try to push me down. There's no chance we all around. Honey, we'll make it, and nothing can stop us. Nothing can stop us now. The view of the ocean, oh. 'Cause up to fall, they feels of the beauty. But darling, you surpass them all. I've been blessed. LP อะไรวะ Yeah, loving you, baby. You prove I can make no mistake. No, no, no. And what a beautiful, beautiful girl he made. When the rain pours in full force, you try to ruin all of it, <laughs> but no, it can't. No, no, it can't.
เมื่อไหรจะจบวะ Keep me away from you. I am committed. Actually, dream can come true. เฮ้ยพี่ดังมาเหรอ พี่ดังครับ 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 พี่ดังสนใจไหมครับ พี่ดัง ไหนเนี่ย Merhaba arkadaşlar. Merhaba Türkiye. Uzun zamandır ben Türkçe konuşmuyorum. Nasılsınız? เชิญดังมาด้วย พี่ดังลองคอมเมนต์มาได้ไหมครับ พี่ดังครับ <coughs> พี่เขาไปแล้วเหรอโอ้พี่ดังอ่ะพี่ดังครับ พี่ดัง พี่ดังไม่เข้าร่วมไลฟ์ผมเลยครับผม พี่ดังไม่มาอย่างเงี้ยผมเสียใจแย่เลยครับ เฮ้ยต้องเช็ดน้ำตาแล้ว โอ้พี่ดัง พี่ดัง ทำไมพี่ดังไม่เข้ามาไลฟ์ผมอะครับ หยอกหยอกหยอกอ้าวพี่แปนสวัสดีครับ พี่แปนสวัสดีครับ <coughs> พี่แปนทำอะไรบ้างพี่แปน หายเลยหายไปเลย ทำอะไรอยู่ เห็นไปตุรกีด้วยนี่ Türkçem güzel. Tabii arkadaşlar benim Türkçe ortalama notum benim yani 90'dı yani. 90. Ne? <clears throat> ร้องเพลงพี่เหรอ เพลงไหนอะ เฮ้ยผมอยากร้องเพลงนี้แป๊บนึงนะ นี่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 เพลงนี้เพลงนี้ <coughs> แต่ไม่แน่ใจว่าผมตอนนี้ร้องได้หรือเปล่านะ เพราะว่า <coughs> ไม่ได้วอร์มเสียง แล้วเพลงนี้มันร้องยากนะ เออ <coughs> เดี๋ยววันไหนวอร์มเสียงเดี๋ยวผมมาร้องใหม่ วันนี้ขอยอมแพ้กับเพลงนี้นะครับ เดี๋ยววอร์มเสียงใหม่ แล้วมาร้องใหม่ โอเคนะครับพี่ ร้องเพลงไปอีก <laughs> ร้องเพลงครับ แป๊บนึงนะ I don't need no light to see you. อะไรวะ เพลงอะไรนะ ไม่ร้องเพลงแล้วกัน ขอคุยกับทุกคนดีกว่า ครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ใครอยากมาส่งพวกผมนะครับ จุงกับดังที่สนามบินพรุ่งนี้เช้านะครับ ตี 5 ก็ใครตื่นไหวก็มาส่งได้ครับ โชว์เต้นเหรอ โชว์เต้นใช่ไหม โชว์เต้น โอมาโอมา god เจอเจอเจอชินะอย่างเงี้ย คือผมอยู่บนเตียงนะครับทุกคนก็เลยอาจจะเต้นไม่ได้นะครับ พี่จุงเต้นอ๋อนิวจีนเหรอ I got nothing to lose ร้องเพลงอะ เล่าวีรกรรมวัยเด็กหน่อยใช่ไหม เล่าวีรกรรมวัยเด็กหน่อย โหวีรกรรมวัยเด็กใช่ไหม โหจริงๆมันมีอะไรหลายอย่างมากเลยนะที่ผมไม่รู้ผมเล่าได้ดีหรือเปล่านะ เราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็มีวีรกรรมเยอะอยู่ที่แบบอันนี้ แย่ๆ <coughs> วีรกรรมซนๆ ก็มี นะครับ คือแต่ก่อนตอนเด็กๆใช่ไหมพวกผมอ่ะ ก็เป็นเด็กธรรมดา ชอบเตะบอลในแบบในถนนอะไรเงี้ยแบบก็เตะบอลกันในแบบในซอยบ้านอะไรเงี้ย แล้วแบบพวกผมก็แบบเอ้ยโก้โก้แบบก็ตะโกนกันเสียงดังอะไรต่างๆตามภาษาเด็กใช่ไหมนู่นนี่นั่น แล้วมันมีวันหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไร เหมือนแบบมีคนหนึ่งเขาแบบเหมือนมีป้าคนหนึ่งอ่ะมีป้าคนหนึ่งเขาแบบ เขาไม่ชอบพวกผมอ่ะเขาแบบจะแบบไม่ชอบพวกผมเลยเขาไม่ชอบเด็กเลย เขาชอบราดน้ำใส่พวกผมจากข้างบนแบบพวกผมเล่นน้ำแบบพวกผมแบบเตะบอลกันอยู่ใช่ไหมเขาก็จะแบบชอบราดน้ำใส่ ชอบราดน้ำใส่พวกผมแล้วก็แบบพวกผมก็จะงงๆว่าแบบเตะบอลอยู่ดีๆแล้วก็จะมีน้ำราดมาอะไรเงี้ยแล้วไม่ใช่น้ำธรรมดาน้ำเย็นด้วยครับทุกคน ก็เลยแบบพวกผมก็จะไม่ค่อยชอบพวกผมก็เลยจะไม่ค่อยชอบแบบเขาอะไรเงี้ย แล้วมันมีวันหนึ่งเพื่อนผม บอกว่า ไม่ไหวละกับป้าคนเนี้ย ก็เลยมันมีเทศกาลมันเลยมีเทศกาลหนึ่งที่แบบ มันมีเทศกาลหนึ่งที่ เหมือนเขาจะแจก ขนมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะแจกขนมกันตามบ้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนผม <laughs> อ่ะก็เลยแบบ เดินผ่านหน้าบ้านแบบเดินผ่านบ้านเขาพอดีอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่ามันจะเป็นคอนโดอะไรเงี้ย ก็เลยเอาไข่อะไข่ช็อกโกแลตอะปาใส่ ปาช็อกโกแลตใส่ปึ๊กตรงแบบตรงระเบียงบ้านเขา เสร็จแล้วก็แบบมันก็อารมณ์ก็แบบวิ่งหนีกัน ก็เหมือนแบบ ปาเอาปาช็อกโกแลตที่เป็นไข่ๆแล้วข้างในจะเป็นของเล่นอะไรเขาก็ปาใส่ปุ๊บแล้วก็วิ่งหนี มีอะไรอีกไหมนะตอนเด็กๆ มีตอนเด็กๆมีอะไรไหม ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนั้น วีรกรรมตอนเด็กที่น่ากลัวก็คือตอนเด็กๆชอบเล่นโรลเลอร์เบลดใช่ แล้วแบบชอบแบบ เล่นโรลเลอร์เบลดใช่ไหมที่มันเป็นล้อๆแล้วก็ชอบแบบไปดึงไปจับหลังรถอะแล้วก็แบบจับหลังรถใช่ไหมแล้วเท้าเราก็จะเป็นแบบล้อเลื่อนใช่ไหม ล้อเลื่อนอะก็จับไปแล้วก็แบบ ไปตามรถอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งรถก็แบบไปแบบ70-80อะไรเงี้ยก็เร็วมากๆอันนั้นก็จะเป็นวีรกรรมที่แบบโอ้โหสุดๆละที่ผมจำได้ว่า อันตรายที่สุดละ ไม่แนะนำให้เด็กทำตามนะครับไม่แนะนำจริงๆ พี่จุงชื่ออะไรคะ พี่จุงชื่อเฉินครับ เฉินครับ จุงอาเฉินครับ โอเคครับทุกคนครับผมน่าจะต้องไปแล้วนะครับเพราะว่า เหมือนตอนนี้ผมอ่านคอมเมนต์แล้ว ไม่ค่อยเข้าใจนะ อุ้ยพี่ดังเหรอพี่ดังมา พี่ดัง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  พี่ดังไม่เข้ามาหรอก โอ้ ไปดีกว่า สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ใครมาส่งได้พรุ่งนี้ก็มาส่งได้นะครับตี 5ที่สนามบินนะครับผมสุวรรณภูมิครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย